สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับนี่ทุกคนสนามแข่งรถของเรานะครับกับรถ4คันนะ ที่พร้อมประจันบานกันแล้วครับ ทำไมตรงนี้มันมืดๆจังเลยเราลืมทำระบบแสงไฟเลยนะ map เรามันมืด เราไม่ได้มีใส่ไฟเลยเพราะว่าเรา เวลามัน fix อยู่ไงตอนที่เราสร้างครับผม fix เวลาไว้ไม่ให้มันมืดเนาะแต่เดี๋ยวเวลาเล่นจริงนี่ มันคงต้องมีกลางคืนกันบ้างนะทุกคนนะ เรามาดูวิธีการ setting กันดีกว่าครับสำหรับคนที่กำลังจะสร้าง map ที่จะพัฒนา map ทำมินิเกมนะครับ เรามาดูกันครับนี่เวอร์ชันล่าสุดแล้วนะว่าเขามี setting อะไรให้เราได้บ้างนะครับ เริ่มจากเราคลิกเข้าไปตรงนี้นะที่เป็นรูปกระดาษนะครับ กับปากกาตรงนี้นะดินสอตรงนี้นะครับนี่จะเป็นการ setting นะครับเริ่มจาก basic นะครับก็จะมี World Setting นะทุกคนนะก็จะมีเวลาครับปรับเวลาได้นะครับ Fix Timer ตรงนี้ก็คือ ทำให้เวลามันหยุดนิ่งนะครับเลือกได้ว่าเอาให้มัน7 โมงตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะแต่เดี๋ยวเวลาเล่นจริงเราจะให้มัน เวลามันวิ่งแล้วครับเพราะฉะนั้นผมจะปิดไว้แล้วนะ ต่อไป Weather ครับให้มีฝนไหมนะครับเปิด Sun and Rain ครับมันก็จะมีฝนตกได้ด้วยนะครับ แต่นี้ปิดไว้ก่อนนะอันนี้ต้องปิดไว้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวตอนทำแมป มันจะแหลกไง <laughs> Generate Monster ครับทำให้ Monster เกิดขึ้นได้หรือเปล่านะครับปิดไว้ครับไม่ให้ Monster เกิดนะครับ เสร็จแล้วGravity นะครับก็คือ แรงดึงดูดของโลกนะครับปกติเนาะ Car Damage ครับให้รถระเบิดได้ไหมนะครับให้รถระเบิดได้ด้วยนะครับ อันนี้คืออยู่ในส่วนของ World นะครับต่อไปเป็น Map Rule นะครับ Map Rule Start Introduction นะครับ ตัวนี้พอเปิดขึ้นมาแล้วจะมีแบบให้ set Introduction ตอนเปิดเกมได้ด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็ใส่ Display Picture เข้าไปแล้วก็ใส่แบบ คำอธิบายอะไรลงไปได้ครับทุกคนครับ Capture เอาก็ได้นะทุกคนนะ นี่ครับ <laughs> เอาวิ่งแบบนี้ครับแล้วก็ใส่คำอธิบายไปว่ายินดีต้อนรับจ้านะครับ Introduction ด้วยนะครับ กด Confirm นะครับเสร็จแล้วก็จะมีอีกหลายๆแผ่นได้นะเราก็สามารถเขียนกฎลงไปได้เลยครับว่า เราก็ใส่รูปลงไปครับว่าตอนแรกให้ไปคุยกับ NPC ตัวนี้แล้วก็ให้ไปทำอย่างนี้รถคว่ำทำยังไงรถนั่นทำยังไงเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนะครับตอนนี้ยัง เกมยังทำไม่เสร็จเนาะ พอเริ่มมาการสตาร์ทนะครับ option นะครับให้ host เป็นคน เปิดให้เริ่มสตาร์ทนะครับหรือว่าจะให้ สตาร์ทเองเลยถ้ามีคนเพียงพอตามที่เกมต้องการนะครับหรือว่าให้ auto start ไปเลยครับ เราก็เลือกให้ host เป็นคนเปิดนะ เดี๋ยวจะลองดูครับว่ามันต่างยังไงนะครับ มันอาจจะไม่ต่างเพราะว่า มันเล่นคนเดียวอยู่ใน dev mode มันไม่รู้ครับมันต้องแบบให้ไปลอง โหลด map มาก่อนนะ Join Game in Progress ก็หมายความว่า ระหว่างที่เรากำลังเล่นกันอยู่ครับทุกคนครับ สามารถให้มีคนอื่นเข้ามาจอยได้หรือเปล่าครับ มีคนเข้ามาเพิ่มเติมได้ไหมอะไรเงี้ยนะ เราก็อาจจะเปิดไว้ครับ เผื่อใครจะเข้ามากลางคันระหว่างแข่งขันกันอยู่ก็ได้นะ เข้ามาดูการแข่งขันได้นะครับ Counting ครับ Background Music นะครับ Background Music ก็คือเพลงประกอบนะครับ ใครอยากจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ ผมไม่ใส่ดีกว่า เพราะว่าเวลาบางทีคนมาเล่นแล้วเขาไม่ได้อยากฟังเพลงครับเขาอาจจะมีเพลงของตัวเองอะไรเงี้ยนะ Minimum player ครับ คนอย่างน้อยที่สุด 1 คนนะครับ Game target นะครับ มีเวลาไหมนะ อันนี้คือจำกัดเวลาครับว่าเราอาจจะตั้งไว้ว่า 5 นาทีนะครับ แล้วให้จบเกมอะไรเงี้ย ใครที่แบบมีคะแนนสูงสุด หรือว่าทีมไหนแพ้ หรือว่าทีมไหนชนะก็เลือกได้นะครับ ว่า condition จะเป็นแบบไหนนะผมแต่ว่าผมจะทำให้มันเข้าเส้นชัย แล้วก็เดี๋ยวก็เลือกเอาเองนะ ผมจะเขียนโค้ดลงไปเองครับ เดี๋ยวใช้trigger ใช้อะไรเองนะ เพราะฉะนั้นผม จะไม่ใช้ตัวนี้นะ เสร็จแล้วการให้คะแนนครับ เมื่อฆ่าคนจะได้1คะแนนนะครับ ไม่เอาครับ เกมเราไม่มีการฆ่าคนนะฆ่าสัตว์ได้คะแนนไม่มีครับ เก็บดาวได้คะแนนไม่มีครับ อันนี้คืออะไร dying นี่คือตายอ่ะ ตายแล้วได้คะแนนแต่ไม่ใช่มั้งทำไมตลกอย่างนี้ล่ะ อ่ะ เมื่อคะแนนถึงเท่าไหร่ครับ จะให้ชนะครับ เนี่ย อันนี้ตั้งได้นะ สมมุติว่าได้คะแนนถึง 10 ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็มาตั้งตรงนี้นะครับ ตรง goal นะ แล้วก็ reset after exit game ครับ ตัวนี้นะ ถ้าเราไม่เปิดไว้นะครับ เวลาเรา ระเบิดอะไรในเกมตอนเราเล่นอยู่อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นรูโบอยู่อย่างนั้นนะทุกคนนะ Turn based ก็คือสลับกันเล่นแต่ละทีมครับ อย่างหมากฮอตอะไรเงี้ย เราก็จะเป็นเกม Turn based ใช่ไหมทุกคนน่าจะรู้จักนะครับ แล้วให้ reset นะครับ เมื่อ คะแนนถึงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ไม่ต้องครับ Pollute area นะครับ Pollute pollution ไง pollution อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็น pollution area นะครับ ก็คือเหมือนใน PUBG ครับ ก็คือวงพิษนั่นเองนะทุกคนนะนี่น่าจะเป็นวงพิษครับ ก็เลือกได้ว่าจะให้เริ่มต้นจาก ขอบเขตขนาดเท่าไหร่นะครับ อะไรเงี้ย แล้วก็ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะ120 วินาทีก็2นาทีอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เราปิดไว้นะ เราไม่ได้ใช้ครับ เราแข่งรถนะ Team setting นะครับ คือเลือกทีมได้นะครับ เริ่มต้นมันจะเป็นแบบ no team 40 คนเนาะทุกคนเนาะ แล้วเรามาเลือกได้ว่าเราจะเอาทีมยังไงบ้างนะครับ ของเราต้องการทีมสีม่วงนะครับ ไม่เอาทีมสีส้ม เอาทีมสีม่วงแทนครับ นี่แล้วเราก็จะมา edit ได้นะครับว่า ให้สูงสุดได้ 10 คนนะครับ ก็คือมันได้สูงสุด 40 ไง มันก็แบ่งไป 4 ทีมก็ได้ทีมละ 10 ครับทุกคนนะ ตัวล่างสุดนี่ก็คือเวลาคน login เข้ามาครับ จะให้เข้าอยู่ทีมไหนครับ อันแรกก็คือให้เรียงตามลำดับครับ ข้อ 2 ก็คือให้ random ครับ ข้อ 3 คือไม่ต้องครับ ไม่ต้อง เดี๋ยวใครแบบอยากอยู่ทีมไหนเชียร์ทีมไหน ผมจะตั้งให้ว่าไปยืนที่ pit นั้นครับทุกคนนะ ไปยืนที่ เนี่ย นะเดี๋ยวผมจะใช้ trigger หรือใช้อะไรอย่างอื่นแทนครับ เพื่อมาบังคับว่าใครอยากอยู่ทีมสีแดงก็ให้มายืนรวมกันตรงนี้นะครับ ใครอยากจะเป็นคนขับก็เข้าไปขับรถนะ แต่เดี๋ยวเริ่มต้นมามันจะต้องแบบเปิดประตูนะครับ เดี๋ยวยังทำไม่เสร็จนะ <laughs> แล้วก็ในแต่ละทีมนี่เราสามารถเข้าไปบังคับอย่างอื่นได้ด้วยนะทุกคนนะ เนี่ยผมสามารถกดเข้าไป edit ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เสียดายที่มันเปลี่ยนสีไม่ได้นะ ผมอยากได้สีชมพูครับ ไม่มีทีมสีชมพูครับ มีแต่ทีมสีเหลืองกับทีมสีส้มครับทุกคน <laughs> เราต้องการทีมสีชมพูนะ เพราะเรามีรถสีชมพูหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นทีมสีเขียวไปแล้วกันนะ รถสีชมพูนะ เสร็จแล้วก็จะมี permission setting ตรงนี้ได้ด้วยนะทุกคนนะ เราสามารถมา custom ได้ด้วยครับ ว่าคนที่อยู่ในทีมนี้สามารถทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย นะ เนี่ยมันจะมีตรงนี้ครับ player setting นะครับทุกคน ถ้าเราเข้ามาที่ player setting มันจะมีตั้งให้ครับว่าเราสามารถให้คนเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ วางบล็อกนะครับ ใช้ของอะไรเงี้ยทำลายของ double jump ได้ movable นะ เก็บของได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวข้างล่างสุดก็คือให้เป็นทีม battle ก็คือว่าสู้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ส่วนอันที่สองนี่น่าจะสู้ไม่ได้นะ ห้ามตีนะครับ อันที่สามนี่คือตีมั่วได้เลยนะ อยากตีใครก็ตีตีทีมเดียวกันก็ได้นะ <laughs> อันนี้ก็ตั้งให้ดีนะครับ แล้วแต่บางคนชอบแบบตีเพื่อได้ด้วยก็ตั้งอันที่สามไปนะครับ ซึ่งในส่วนของแต่ละ player เราสามารถไปตั้งให้เป็นเฉพาะทีมได้ด้วยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมสมมุติว่าเราอยากให้ทีมสีแดง เราตั้งคนว่าวางบล็อกไม่ได้ใช่ไหมแต่เฉพาะทีมสีแดงที่ตั้งได้อะไรเงี้ย เราก็มาตั้งตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยมา custom ตรงนี้ได้เห็นไหมมันก็จะมีให้เลือกครับ อยู่เต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็ใส่ HP ความ physical attack อะไรได้หมดนะครับ ไอเทมก็มีนะครับ แบบมีไอเทมพิเศษให้สำหรับทีมนี้อะไรเงี้ยนะ หรือว่าจะเปลี่ยนโมเดลก็ได้ครับ ถ้าใครอยู่ทีมนี้ให้กลายเป็นผีกองกอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกตรงนี้ครับ แบบเนี้ย อย่างนี้ก็ได้นะ ปิดไว้ครับ เดี๋ยวตั้งค่าอะไรไว้ อย่าลืมดูดีๆด้วยนะ เดี๋ยวลืมนี่เสร็จเลยนะ โอเค เสร็จแล้ว respawn setting ครับ บรรทัดแรกสุดก็คือเวลาตายเนี่ย เวลาจะเกิดครับ จะให้หน่วงเวลาไว้กี่นาทีครับ บางคนแบบบางเกมนี่ ตายแล้วเกิดเลยนะครับ0วิก็คือตายแล้วเกิดได้เลยครับ หรือจะต้องให้รอให้ครบ30วิก่อนถึงจะเกิดได้อะไรอย่างนี้นะครับ มาตั้งตรงนี้ได้นะ แล้วการ respawn นะครับ จะให้ manual ก็คือมีปุ่มขึ้นมาครับ จะให้กด respawn ไหมอะไรเงี้ยนะครับ นี่ก็เป็นการกด respawn ก็กลับมาเกิดครับ หรือว่า respawn auto ไปเลยครับ ก็คือตายปุ๊บเกิดปั๊บนะครับ อันนี้ก็เลือกได้นะ Revive Protection นะครับ ก็คือว่าพอเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี buff protect อยู่ใช่ไหมประมาณ อันนี้เขาตั้งไว้5วินะครับ น่าจะเป็น5วิแหละ ไม่น่าจะใช่5นาทีนะทุกคนนะ แล้วก็จุดที่เกิดนะครับ ก็ไปเกิดตาม random team point นะ ก็คือตามจุดเกิดของแต่ละทีมนะครับ หรือว่าจะให้เกิดแบบใกล้สุดนะ ใกล้สุดจากจุดที่ตายนะครับ เราก็เลือกได้นะ หลังจากตายแล้วของจะเป็นยังไงนะครับ drop ก็คือของก็จะตกทันทีนะครับ หรือว่าตายแล้วของจะหายไปเลย ไม่มีการ drop ของแต่ของหายไปเลยนะครับ ก็คือ empty นะ หรือว่าตายแล้วตกออกมาเป็นกล่องครับทุกคน <laughs> เหมือนกับ PUBG ไง ตายแล้วเป็นหีบครับ ต้องมาเปิดหีบเอาของนะ หรือว่า keep item ครับ ก็คือไม่มีการของหายนะทุกคนนะ นี่ผมจะเลือก keep item ไว้นะครับ number of limit life นะครับ ก็คือให้เกิดได้กี่ครั้งนะทุกคน สมมุติเลือก 3 5 ครั้งอะสมมติ 3 ครั้งอย่างเงี้ย ให้เกิดได้แค่ 3 ครั้งอะไรเงี้ย team share life point ก็คือหมายความว่าทั้งทีมอ่ะ3ครั้งอะไรอย่างงี้นะครับ เออ อันนี้ก็เลือกได้นะ Spectator on นะครับ ก็หมายความว่าตายแล้วสามารถอยู่ใน view mode ครับ เหมือนโหมดผีสิงอะ่ะ เออ ดูเพื่อนได้อะไรเงี้ยนะครับ โอเค นี่เราปิดไว้เนาะ Display setting นะครับ Display setting นะครับ อันแรกนะครับ Map Display นะ อันนี้ก็คือใช้โชว์ว่าเราจะเห็นฝ่ายตรงข้ามใน map หรือเปล่านะครับ เออ ให้เห็นแบบเหมือนเป็นจุดเป็นอะไรใน map หรือเปล่านะ แล้วก็เลือกเป็น visible นะครับ ก็จะได้เห็นด้วยนะ แล้วก็ name display ก็คือให้แสดงชื่อนะครับ แสดงชื่อทุกคนเลยนะครับ หรือว่าจะให้เฉพาะคนในทีมเห็นชื่อเรา ทีมฝ่ายตรงข้ามไม่เห็นก็ได้นะครับ เออ อันนี้อันข้างล่างนี่คือไม่เห็นกันหมดเลยนะ เราให้แสดงทั้งหมดครับ ให้เห็นชื่อกันไปนะครับ crosshair นะครับ ก็คือ crosshair มันอ่านว่าอะไรอ่ะ <laughs> crosshair ก็คือไอ้กากบาทไอ้ตัวบวกอ่ะ เป้านะครับ เป้ากลางจอครับ ให้มีไว้นะ เออ บางคนเกมยิงปืนเขาเอาเป้าออกนะครับ มันก็เล่นยากผมบอกเลยมันเล่นยากเกินไป แล้วก็ให้ดูเวลาแล้วก็ให้ดูแต้มด้วยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มีคำแนะนำการต่อสู้ด้วยนะครับ โชว์ไปนะ Version Setting นะครับ Default Camera นะครับ ก็เราเลือกได้นะว่าจะให้กล้องเนี่ย fix อยู่แบบไหนครับ แต่ผมไม่อยาก fix อ่ะ เออ ไม่อยาก fix กล้องนะครับ ตรงนี้นะ ให้เขา default ไปเลยครับ ใครอยากดูมุมมองไหนก็ได้ทั้งนั้นนะ แต่ถนัดนะครับ อันสุดท้ายแล้วนะ initial attribute นะครับ มีเลือดนะครับ ให้มีเท่าไหร่ เริ่มต้นมาแต่ละคนมีเลือดเท่าไหร่ มีแต้มหิวเท่าไหร่ โหจริงด้วย มันมีแต้มหิวนี่หว่าเกมนี้นะ เออแต่ต้องมีการขายอาหารเกิดขึ้นนะครับ แข่งรถได้ตังค์มาไปซื้ออาหารกินนะ พลังโจมตีครับ พลังป้องกันนะ วิ่งเร็วเท่าไหร่นะครับ ตั้งได้เป็น default นะ แล้วก็ไปตั้งใน player ก็ได้นะครับ ไปตั้งในทีมได้อีกนะทุกคนนะ initial item ก็คือนี่แหละครับ ของที่เริ่มต้นมาจะให้มีของอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ หรือ นี่ก็เหมือนกันครับ ที่เราบอกว่าจะให้เริ่มต้นมาแล้วให้หน้าตาเป็นยังไงเนาะให้หน้าตาเป็นตัวละครตัวเองไปครับ นี่อันนี้ล่าสุดครับระบบค่าประสบการณ์นะทุกคนเนี่ย start level ครับ เห็นไหม เราสามารถตั้งได้ว่าให้มีระบบเลเวลด้วยครับ แล้วก็ตั้งได้ครับว่าเลเวล1ค่าประสบการณ์เท่าไหร่เลเวล2ได้เก็บค่าประสบการณ์เท่าไหร่แล้วก็เลเวลจะอัพขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยใครที่แบบอยากทำเกม RPG นะแล้วมีระบบเลเวลนะครับเนี่ย คือเกมเนี้ยเขาเปิดให้เราสามารถเขียนสคริปต์ได้เองอยู่แล้วนะที่ผมเปิดให้ดูแต่ส่วนใหญ่ผมก็อาจจะไม่ได้ใช้หรอกเพราะสุดท้ายแล้วผมไปใช้เขียนสคริปต์ครับเพราะว่า คือผมทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์เนาะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นเขียนสคริปต์ผมจะง่ายมากครับแต่สำหรับคนที่เขียนสคริปต์ไม่เป็นอ่ะเกมนี้เขามีมาให้ครับเนี่ย ก็คือมีแบบแทบจะมี option ให้ครบเลยอ่ะนะแล้วก็มี trigger ให้ก็คือมีอีเวนต์ให้อีกครับคุณก็สามารถมาเลือกได้ครับอันนี้ก็คือเป็นตัวช่วยในการเขียนโปรแกรมสำหรับคนที่เขียนโปรแกรมไม่เป็นครับก็จะมีอีเวนต์มี condition ให้แล้วก็มี action ให้มาเลือกเอาได้เลยนะ ซึ่งมันง่ายมากครับทำให้คนที่แบบต่อให้เขียนโปรแกรมไม่เป็นก็สามารถทำเกมได้อะ ถ้าคุณฝึกใช้ engine นี้นะแล้วคุณสามารถอนาคตคุณจะเก่งเลยเก่งเป็นนักเขียนโปรแกรมเป็นนักสร้าง โปรแกรมได้เลยนะคือมันไม่จำเป็นว่าต้องสร้างเป็นเกมครับคุณอาจจะสร้างเป็นโปรแกรม simulate ไวรัสโควิด -19 หรือจะทำเป็นโปรแกรมอย่างอื่นก็ได้นะโดยใช้ตัวนี้เป็น engine นะผมบอกเลยนะมันทำได้แทบจะแบบโคตรอิสระเลยนะ อันนี้ก็ให้ดูครับวิธีการ setting นะ แล้วเดี๋ยวเรา มาดูคลิปหน้าครับว่าเราจะมีอะไรกันอีกนะทุกคนนะตอนนี้กำลังจะเริ่มลงโค้ดแล้วนะผมบอกเลยว่าเดี๋ยวก็จะมีการทำ area บอกเลยก็แล้วกันนะครับ จะเริ่มมีการทำ area มีการทำ checkpoint ครับผมบอกเลยว่ารถทุกคันจะต้องวิ่งผ่านถนนไปตามจุด checkpoint ต่างๆนะใครแบบจะขี้โกงนะ มีไอพ่นไว้ยกหน้าแล้วก็บินข้ามตรงนี้แล้วข้ามไปลงอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้ไม่ได้นะผมบอกเลยว่าใครแบบ ลัด checkpoint นะไปไม่ครบ checkpoint นี่รถจะระเบิดนะครับเราก็จะเดี๋ยวก็จะมาเขียนโปรแกรมกันนะ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย